สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพี่โอมีไดร์จากสเตยังมาแนะนำนะคะ มีทั้งหมด ห้า หัว เราสามารถเปลี่ยนหัวไดร์ได้นะคะ ง่ายๆนะคะ แค่เปิดสวิตช์นะคะ ตัวไดร์ตัวนี้พี่โอชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าแรงแล้วก็แห้งเร็วค่ะ ดีไซน์ก็สวยมากเลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวหวีไดร์ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นหวีกลมนะคะ โคนผมพี่โอนะคะ เป็นโคนผมหยิกนะคะ ตัวนี้เวลาเราใช้ช่วยยืดผมนะคะ แล้วเวลาพี่โอไดร์ไปอะค่ะ มันช่วยยกโคนผมให้ผมพี่โอไม่ลีบแบนด้วยนะคะสำหรับใครที่มีผมลีบแบนนะคะ เวลาใช้ให้ยกโคนผมขึ้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ตัวม้วนนะคะ ม้วนลงไปที่เส้นผมนะคะ ช่วยให้ผมเงางามด้วยนะคะเพื่อนๆ สังเกตดูที่พี่โอทำนะคะ พี่โอจะยกโคนผมนะคะ แล้วก็ม้วนลงไป ผมจะเงางามแล้วก็เรียบตรงสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ และอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวหวีไดร์ค่ะ อันนี้จะเป็นหวีนะคะสำหรับจัดแต่งทรงผมให้เรียบตรงนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากไดร์นะคะ แค่อยากจะให้ผมเข้าทรงนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใช้ง่ายรวดเร็วค่ะ และอีกหนึ่งตัวคือตัวม้วนโลนะคะ ตัวนี้ค่ะ แค่หยิบผมมาเป็นช่อๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะ ใช้งานได้ค่ะ สามารถดีไซน์ผมได้ต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลอนเล็กลอนใหญ่นะคะ อันนี้พี่โอม้วนเป็นลอนใหญ่ที่ปลายผมนะคะ เพราะว่าผมพี่โอจะยาวมากนะคะ เราก็เลยใช้ตัวโลตัวนี้นะคะ มีความร้อนนะคะเพื่อนๆ เวลาเราม้วนที่ปลายผมค่ะ ตัวพลังลมนะคะ จะดึงผมเรานะคะ ให้ยกขึ้นยกลงนะคะ ม้วนตามขนาดที่เราต้องการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นม้วนเข้าหรือว่าม้วนออกนะคะ ดูได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่โอม้วนนะคะ ไม่ถึง สามสิบ วินาทีนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ลอนสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่โอก็จะม้วนทั้งหัวเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ชอบมากเลยค่ะ ถูกใจคนที่อยากจะจัดแต่งทรงผมแบบพี่โอมากเลยนะคะ เราจะได้มีสไตล์ผมสวยๆ ไม่จำเจทุกวันนะคะเพื่อนๆ